ดีครับ กับกิจกรรมพิเศษจากบริษัท World Tractor 1996 นะครับ ก็คือกิจกรรม World Tractor Care ครับ วันนี้อยู่ที่บริษัทหินลาดนะครับ อยู่กับบอสใหญ่ของเรานะครับ ก็คือพี่ตู่นะครับ สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ลักษณะงานที่นี่หนักไหมครับพี่
อ๋อทำทั้งวันครับ
ทำทั้งวันตั้งแต่6โมง
ถึง5 โมงเย็นครับ
ถึง5โมงเย็นเนาะที่เหลือทำต่อไหมพี่ทำโอไหม
ทำโอก็มีเป็นบางคันครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน้างานที่นี่จะเป็นลักษณะเป็นงานหิน
เป็นงานหินครับเป็นบ่อ
ครับ
ขุดลงในดินครับใต้ดินเหมืองใต้ดิน
ครับ เรียกว่า ทำงานหนักต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทีมช่างบริการของผมดูแลพี่ตู่ดีไหม
ช่าง อ๋อดีครับถามข้อมูลบางทีไม่ได้ให้มาซ่อมก็ถามข้อมูลว่าตัวนี้ทำยังไงอะไรยังไงก็ให้คำแนะนำอยู่ครับ
อ๋อถึงไม่ได้มาก็สามารถให้ลูกค้าแก้ไขปัญหาหน้างานได้
ครับ แก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้จริงก็ช่างมา
ก็วิ่งมา เรียกว่าประทับใจทีมช่างเลย
ครับ ครับ
ครับ
ให้คำปรึกษาได้ดีครับ
ครับวันนี้ผมพาทีมงานมานะครับมาดูแลพี่ตู่เลยนะครับไม่ว่าจะรถจะหมดประกันไปแล้วนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังดูแลหลังการขายอยู่นะครับ
ครับ
วันนี้พี่ตู่อยากจะฝากอะไรกับคนที่อยากจะตัดสินใจลองเปิดใจกับบริษัท World Tractor ซึ่งมี product หลากหลายมาก
ก็ ครับก็เป็นรถที่ว่าใช้งานได้ดีแล้วก็การซ่อมการดูแลรักษาก็ไม่สูงมากเกินไป
นะครับ ครับก็ค่าใช้จ่ายอยู่ใน
ครับ
range ที่ปกติ
ครับ ครับ
ไม่ได้แบบอะไรแพงเวอร์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยครับที่ ให้ทางทีมบริษัท World Tractor เข้ามาช่วยดูแลนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกับกิจกรรมดีๆของ World Tractor นะครับจาก World Tractor Care ครับ